International Art Festival and Workshop in Thailand ศิลปะเป็นศาสตร์ชนิดหนึ่งนะครับ มนุษย์แสดงออกทางด้านศิลปะก็เพื่อบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมาของสภาพสังคม วัฒนธรรมศาสนา วิถีชีวิตในท้องถิ่นนะครับ เป็นการแสดงออกมาจากความคิด จินตนาการและอารมณ์ความรู้สึกของศิลปิน อาจารย์กมล ทัศนาชลีศิลปินแห่งชาติ ท่านคือผู้จุดประกายริเริ่มกิจกรรม International Art Workshop นี้ขึ้นนะครับ ท่านได้กล่าวไว้ว่า ผมอยากจะสร้างบรรทัดฐานการศึกษาศิลปะไทยให้ทัดเทียมกับต่างประเทศ โดยให้ครูและลูกศิษย์ได้เรียนรู้ไปด้วยกัน คือกล้าคิดกล้าทำกล้าสร้างสรรค์ผลงานออกมาจากข้างในของตัวเอง ที่สำคัญได้เห็นมุมมองการทำงานของเพื่อนต่างประเทศว่า วันนี้โลกภายนอกเขาคิดอะไร โดยที่เราไม่ต้องเดินทางออกไปนอกประเทศ และเด็กๆก็ได้เรียนรู้ในการที่จะใช้ภาษาสร้างสรรค์ศิลปะ การสร้างสรรค์ผลงานศิลปะร่วมสมัยของนานาประเทศนั้น ศิลปินสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอย่างมีอิสระ ถ่ายทอดวัฒนธรรมพื้นเมือง แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของสังคม มีอิสระจากแบบแผนประเพณีเด่นชัดด้วยลักษณะเฉพาะของวัฒนธรรมประจำชาติที่แตกต่างกันไปนะครับ จากการมองเห็นความสำคัญของงานทางด้านศิลปวัฒนธรรมนี้ อันเป็นมรดกของชาติที่มีคุณค่า วิทยาลัยเพาะช่างเป็นสถาบันการศึกษาด้านศิลปกรรมและการออกแบบแห่งแรกของประเทศไทย ได้ตระหนักถึงคุณค่าในกิจกรรมนี้จึงได้จัดทำโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการทางทัศนศิลป์และนิทรรศการนานาชาติเพื่อให้เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในศิลปวัฒนธรรมของกันและกัน ระหว่างศิลปินไทย ครูอาจารย์กับศิลปินนานาชาติเปิดโอกาสให้ผู้สนใจทั่วไปได้เห็นกระบวนการสร้างสรรค์งานศิลปะของศิลปิน เป็นการสั่งสมประสบการณ์เปิดโลกทัศน์เพิ่มพูนความรู้ทางวิชาการศิลปะ ได้ศึกษาเรียนรู้ถึงกระบวนการสร้างสรรค์ การแสดงออกด้านทัศนศิลป์ร่วมกัน และเป็นการสะสมผลงานศิลปะเพื่อจัดทำเป็นแหล่งเรียนรู้ศิลปะ นานาชาติในมหาวิทยาลัยสำหรับการศึกษาค้นคว้า ทางศิลปะวัฒนธรรมสำหรับทุกคนนะครับ ในการจัดงานแต่ละครั้งมีผู้ทรงคุณวุฒิทางด้านศิลปะ ศิลปินแห่งชาติ ศิลปินอิสระ ครูและอาจารย์ ผู้สอนศิลปะจากสถาบันต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศเดินทางมาร่วมกิจกรรม โครงการนี้เคยได้รับรางวัลแนวปฏิบัติที่ดีเด่นในการพัฒนาความเป็นนานาชาติของสถาบันอุดมศึกษาและสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาหรือสกอ.เมื่อปีพุทธศักราช 2555 นะครับ นับได้ว่ากิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญต่อการพัฒนาหลักสูตร การเรียนการสอนในด้านศิลปกรรมของวิทยาลัยเพาะช่างแห่งมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์สู่ความเป็นสากล เป็นการบูรณาการงานสร้างสรรค์กับการเรียนการสอนให้เกิดประโยชน์ต่อนักศึกษาและวงการศิลปกรรมของประเทศได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญยิ่ง กิจกรรม International Festival Art and Workshop นี้ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญของโลกก็ว่าได้นะครับ เพราะในแต่ละปีมีศิลปินในแต่ละประเทศจากทั่วโลก ได้พร้อมใจกันเดินทางมาที่ประเทศไทย และเข้าร่วมปฏิบัติการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะด้วยกันที่วิทยาลัยเพาะช่าง ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี อันแสดงถึงความร่วมมือร่วมใจเป็นหนึ่งเดียวกัน สร้างสรรค์ศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย เผยแพร่สู่ประชาคมชาวโลก เป็นการสื่อสารให้โลกเห็นว่าศิลปะก่อเกิดสันติภาพสร้างสันติสุข ศิลปะเป็นความดีงาม ศิลปะคือศักดิ์ศรีอันสูงส่งของมนุษยชาติอย่างแท้จริง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆออกมา กรุณากดแชร์กดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ